เดี๋ยวกูเกิดบ้านฟ้าเดี๋ยวกูดูให้เบสเมนต์เปล่า
โอ้บัตรรอดเหรอ
เนี่ยเบ็ดเหม็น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 บันฟ้า
ผมเกิดขวาล่าง
บ้านฟ้าเบสเมนต์
ซาดาโกะ
ซาลาโกะ
เลย
มีแต่แล้วหมดกำลัง
ไม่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 เอาไปเนินนั้นอะเนินเนิน
มามาแล้ว
มา
ใช่
มีแต่แล้วหมดกำลังนะ
โอ้ยโดนว่ะ
อ่า
ปั่นอยู่ขวาล่างนะ
เปิดขวากลางให้
อยากเก็บสะโพกเอาไว้โยกกับคนที่ใช่
ไปไปรถ รถเคน
เฮ้ยมันเอากู
เอา
อีเจ็บอ่ะมีหัวหมูป่ะนะ
ไม่มี แต่ทำไมหมดกำลังวะอ๋อปั่นแล้วหมดกำลัง
แตะแตะอ่ะ
อ่านี่กูพูดไปกูไม่ฟังเหรอ
ไอ้วับไปไหนไม่รู้
ไม่มี ไม่ได้มา
เดี๋ยวกูอยู่เดี๋ยวกูอยู่
เอาดีดีดี
เหมือนอยู่ซ้ายปะเหมือนเห็นซ้าย
เดี๋ยวยากก่อน
อยู่อยู่อยู่ขวากลาง
ซ้ายเลย
ปั่นอยู่ขวากลางเฮ้ยมาแล้ว
มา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  ไม่เอาพี่สยาแล้วนะ
ไปไหนวะอ่า
ไม่ไม่เอาผมเอาผมผม
ไปไหนวะ
เดี๋ยวยามาเดี๋ยวยามาอยู่ก่อน
เล่นให้ เล่นอยู่ซ้ายล่าง
ไม่จะบอกว่าล้มห้องวีก็ได้นะเดี๋ยวไปถอนเสาให้ใต้ห้องวีอะ
เนาะ
ไอ้มาเต
วาไปนะไม่รู้
มาแล้ว
มาเตย่ามาแล้ว
ว่าไปไหน
โหชัดแล้วนะทรงนี้คือชัดเลยนะ
ไอ้แท้
ดิมโป้ย
หลอกไฟว่ะหลอกไฟเฮ้ยยึดแม่ยืนยืนรอตรงแมส
หมิ่นเหรอหมิ่นเหรอ
ดูก็รู้แล้วไอ้สัตว์
มานี่ใช่ยังยัง ได้พี่เอก
ยังแหละ
วางเครื่องวางเครื่องวางเครื่อง
เล่นบ้านฟ้าไปเมื่อกี้
จะทำให้ วนตรงนี้เหรอ
เจออี ยู นี่แล้วถ้าเอาถอนเสามานี่ดูทรงแบบว่าไม่ได้ใช้
วางเครื่องวางเครื่องวางเครื่อง
ไปไหน
กลับมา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  เดี๋ยวพี่ลงบ้านฟ้าเดี๋ยวลากลงบ้านฟ้าให้
บ้านฟ้าเล่นแล้วนะพี่
เรื่อง เฮ้ยกลับไปเครื่องขวากลางเลยเครื่องขวากลาง
มานะพี่เสีย เป็นตัวเลย พี่เสีย เอ้ยอยู่ซ้ายบน
ไล่ออนใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
ไปล้มแต่ล้มล้มเข้าไปเลย
มันดูเสาด้วยนะไปขอบ map ได้ถ้าจะล้มวิ่งไปขอบ
เนี่ยมัน
map เลยถ้าจะล้มอ่ะวิ่งเข้าขอบ
เล่นได้
map แม่งไปเลย
stand by stand by stand by
ออสออสไปขอบ map ดิออสไปขอบ
อยู่สายกลาง
map ดิไปขอบ map ดิไปขอบ
เออ stand by
map ดิไปล้มขอบ map บนอ่ะแม่งขอบ map เออ
ขอบแบบอ่ะอ่าอ่า เอ้า
ไปไหนวะ
ไปไหนวะ โอ้โหคอมโอ้โหคอมแบบไม่มีเสา ตรงนี้มันไม่มีเสาเลยนี่หว่า
ไอ้เฟิร์นอยู่ไหน
สายบน
มึงวิ่งมึงวิ่งมาสายกลางได้แล้ววิ่งเข้าขอบ map อ่ะเฮ้ยมันวับมา
เอ้าทิ้งไปไหนของมันก็ไม่รู้
เฮ้ย
แข่งนี่แข่งนี่รอยเหี้ยอะไร
ไล่ไล่ทิ้งทิ้งไล่ไล่ทิ้งทิ้ง
โอ้
อ๋อวิ่งเออวิ่งเข้าไปขอบแบบเลยอ๋อเอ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 
ผมแกล้งหลุดผมแกล้งหลุดผมแกล้งหลุด
<laughs>
เฮ้ย
แกงหลุดแกงหลุด
เฮ้ยดูเสาดูเสาหน่อย
เฮ้ยล้มไหนมองไม่เห็นกู
อะไรวะ
สาย
ตาบอด
เออ
บนขอบมา
เฮ้ยสายบนสายบนไปสายบนหน่อยไปสายบนหน่อยไปสายบนคนหนึ่ง
สายสแตนบายสแตนบาย เออ ทำไมไม่เห็นออร่าอะ
เออไปสายบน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 
มามามาเหรอ
เออมันเดินมาเรื่อยมันเดินมาเรื่อยออสกี่
มาเหรอ
ไป
เปอร์เซ็นต์แล้ว
อยากเก็บสะโพกเอาไว้โยกกับคนที่ใช
มันวาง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 
เดี๋ยวเดี๋ยว่ผมข้ามไปขอบ
เฮ้ยทีม
ไปนะไปแมททิป
มันเดิน
มามามานะ
ไปขอบแบบไปขอบแบบไปขอบแบบได้ไปขอบแบบได้
ปิงเลยปิงเลยปิงเลย ไม่ทันเล่าไม่ทันเล่าพี่
ไปไอ้
ไม่ทันแล้วเหรอวะ
เฟิร์นอย่าล้ม
เอ้ย
พี่ออกมาก็ได้
ไอ้เสียมาเครื่องเร็ว
ปั่นเลยฮิวกันทำอะไรก็ทำเลยยังไงผม
ไหนวะมึงอยู่ไหน
ฮิวฮิวฮิวไอ้เปิ้ลฮิว
ก็หลุดอยู่แล้ว คือไม่มีทางไม่หลุดอะขวาเลย
อยู่ไหน
เนี่ยตรงหน้ารถ
ได้อยู่ปะใหญ่
แอล ที แมท แอล ที ตรงที่เราเล่นตอนแรกอะ
มันมันมันอันนี้นี่กระทืบเครื่องป่าวะอ๋อไม่ใช่
ไหนวะ
แสงปั่นไอ้เสียตรงรถกระบะเนี่ย
ผมกำลังจะแห้งตาย
ไหนวะ
โอ้ยเหี้ยตาบอดตามทำด้วย
ขวากลางอะ
เฮ้ยมาแล้ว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 
อะไรเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้กูเลยเชื่อเลยนะ
ไอ้เฟิร์นเฟิร์นไปเอาไอ้ออสขึ้นดิ ไปขอบ map เสียญาติให้เราไปขอบ map
ไม่ล้มไม่ล้ม
อยู่เลยก็ได้ เอ้า
อยากเก็บสะโพกเอาไว้โยกกับคนที่ใช่
มา
อะไรของพี่เฟิร์น
วางเครื่อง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 
ไอ้เสียมันบอกว่ามันชอบเพลงนี้ใช่ป่ะเสีย
อะไร
มาแล้ว
เดี๋ยวมันมา
เอ้ยมันมามันมามัน
คุยอะไรของมึง
เห็นแล้วนะ
มาแล้วมาแล้ว เฮ้ย
ผมปั่นให้สบน
ปั่นเลยปั่นเลย
ไอ้เฮียไม้อยู่ไหนเนี่ย
ไม่มีประเด็นนะ
มันวาร์ปนะ
ไอ้ว้าวกลับไปว้าวกลับไป
มามาพี่แท้มามาพี่แท้มา
ไหนวะ
ล้มกันบ้านเนี่ยไอ้เฟิร์นไปกับอยู่ใกล้ๆก่อนเดี๋ยวเฮียเดี๋ยวมันไม่ทัน
อยู่ไหนวะ ไม่ล้ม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 
อืม เอาเอาพี่เอาผมเอาผมที่เดิมพี่เอก
อะไรวะ
เออไปเลยมึงไปคอมแบบที่เดิมเลยยังไงก็ไม่ยังไงก็นี่ไม่
<laughs> ใช่ใช่อยู่ซ้ายบน
ที่เดิมเลยพี่เอก
ใช่อยู่ซ้ายบนอยู่ซ้ายบนอยู่ซ้ายบนอยู่
มึงทำเครื่องนี้เสีย
อยู่ซ้ายบนอยู่เออ
ที่เดิมเลย
ไอ้เสียมาทำเครื่องนี้
ซ้ายบน standby อยู่ซ้ายบน
ไม่มันไม่อุ้มมันไม่อุ้มมันว้าไปไหนไม่รู้
แทนกูเลยทำเครื่องดีกว่า
เออมามานี่มานี่มานี่มาซ้ายบนมาซ้ายบน
มันมีบอกอยู่ให้เราติ๊ก
เฮ้ยอยู่ไหนวะไอ้เฟิร์น เฟิร์นโอ้ยไอ้เฟิร์นไอ้เฟิร์นเลย
เอ้า
โอ
มึงตาบอดหรือ้ไงวะ
จะปั่นให้
ไอ้เฟิร์นถอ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 น
ป่วยอย่างนี้ไม่ทันแล้ว
ทันพี่ไปรอสายบนดิพี่ไปรอสายบนพี่ไปรอสายบน
ข้างหน้ามึงข้างหน้ามึงข้างหน้ามึง ข้างหน้ามึงเออไปซ้ายบนไปซ้ายบน ไปซ้ายบน
มีใครไป
เออ
ซ้ายบนซ้าย
ทันปะ
เออเออ
บนซ้ายบน
น่ะสายบน
เออกูมีกูมีกูมีเนื้อลื่นๆ
ซ้ายบนเร็ว เร็วเร็วเร็ว
หันเบ้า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 
เร็วเร็วมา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 
หันเบ้า
เร็ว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 ทีเดียวทีเดียว
หลุดไหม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 เออไปก่อนไปก่อน
โอ้หลุดวะหลุดหลุดหลุด
จะรั่ว
มันไล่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 
เอาพี่เอกนั่นแหละ ว่าไปขวามานะ
ว่าไปไหนวะ
ว้ามาบ้านใหญ่ว้ามาบ้านใหญ่
เยื้องก่อนไหมพี่เสีย
มาดิ
พี่เอกพี่เอก ขวาบนเสา
ไอ้เฟิร์นไอ้
เอ้า
ขวาบน
เฮ้ย
เหี้ย
เสาขวา
เฮ้ยเฮ้ย
ฝา
บนเสาขวาบนเสา
ไปไปไป
บนไม่ทันไอ้เฟิร์นฝาบนไม่ทัน
ขวาบน เสาขวาบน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 
ไกลเลย
ไอ
ไม่ทันแล้ว
มองไม่เห็นมองไม่เห็นว่ามัน
สัตว์ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ฮิวก่อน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 
ลืมไปว่ามันหมดกำลัง
ไอ้เหี้ยเฟิร์น
มาฮิวมาฮิวนี้มาฮิวตรงนี้
อ่าไกลๆก่อน อุ้ย
ไม่เห็น
<laughs> ไม่เห็นเลยว่า <laughs> ไปซ้ายบนไปทืบดิ มีเปิร์กทืบซาลาโกอยู่เมื่อกี้เห็น
ไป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 
แตกเครื่องแล้ว
ผมวิ่งไปซ้ำเครื่อง
ไปไป
เฮ้ย
ให้ดึงกันเลย
แฮปมี
อันนี้พี่เฟิร์นไม่มีแทงใช่ปะ
นิก มี
อ๋อ
ไอ้อยู่อุ้ยโอ้โหดึงขา
ปั่นซ้ายบนให้
ไอ้ที่ดูกูจะเสกให้สาวหล่น ติ้ง เอ้า
อ๋อ
เฮ้ยมาแล้วไอ้เฟิร์น
ทำไมไม่หล่นอ่ะ
อ่ะพี่พี่เอาเปิร์กนะมาเหรอ
ไล่มึงไอ้เฟิร์น ไอ้เฟิร์น
ไอเปิร์กเจ็บอันนะ
อะไรกูจุกอยู
ล้มดิมึงล้ม่ปะมึงล้มปะ กู
ไอ้หมา
มาพี่แข่งวะแข่งวะ แข่งมาได้
พี่เจ้าขอบแบบที่เดิม
เฮ้ย
เอา เกิดอะไรขึ้นมัน
มีแทงมีแทงมีแทง
อ๋อ
มาแล้วแข่งดิ
เสีย
แตกเครื่องก่อนนะเอาเสร็จ
เอา
เฮ้ยเสาเสานี้เสา
ไอ้
มองไม่ทัน
นี้เสานี้เสานี้
สาวนี้สาวนี้ไอออสไปไหนอะ
ไม่มีไอออสมันไม่มีเปิร์ก
เอา
หลอกล่อไงหลอกล่อ
เอา มีลุก
พอแล้วพอแล้ว
ปั่นอย่างเงี้ยเมื่อกี้แข่งไง เชียมา
ไปนะ
เอ้า โทษ
ไปดึงนี่
หายากไปแล้ว
เอาไปเอาไปดึงนี่เอา
บอกให้ก่อนไม่บอกเดี๋ยวพี่เอกล้ม
ไม่ก็มันมีถอนเสาไง
อ่าไม่ผมไม่มีดิ
กลับไปแล้ว
กูมีไงสัตว์
อ๋อนึกว่าพี่ฉีกไปแล้วอ่ะพี่เฟิร์นนั้นนะเดี๋ยวดึงให้
โอ้มึงคุยกับใครเนี่ย
เฮ้ยมาแล้ว
ดึง
กูสะกดคำว่าล้มไม่เป็นอย่างนั้นน่ะเหรอ
แล้วกลับมาผู้ผิด
เอ้ากูถอนเลยแล้วกัน
อ่าสวย
เอา
ไอสัตว์
<laughs>
ไอ้เหี้ยโดนดึงหลัง
เอ้า
เอา
ทันปะวะ
เฮ้ยมันค้าง
เปิดประตูให้
เฮ้ยอะไร
อะไรอะพี่
มันค้างเหี้ยอะไรไม่รู้
เอ้าทำไมเสาหล่นนะ
กูไปแล้วกูไปแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้เฟิร์นมาฮิวกูหน่อยเอ้ยเดี๋ยวให้ออสมาฮิวเดี๋ยวให้ออสมาฮิวไอ้ไอ้
เฮ้ยช่วยหน่อย ช่วยหน่อย
เปิดให้อยู่
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
แต่ย่ามา
เปิดให้อยู่
แต่ล้มแล้วแต่ล้มแล้วเออ
ล้มตรงพี่แต่ย่าต้องมาล้มตรงพี่
รู้เรื่องรู้เรื่องแล้วทีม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 
ไม่ลงตรงลงตรงนั้นก็ได้ลงตรงนั้นก็ได้
เออล้ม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 ตรงพี่ได้ล้มตรงพี่ได้
เออ เออ
ลงตรงนั้นให้มันคิดว่าเอ้ยกูแขวนได้หน่อยตรงนั้นให้แค่คิดว่ากูแขวนได้หน่อย
ผมครอบแบบผมครอบแบบครอบแบบสไตล์
เฟิร์นฮิวกูได้เฟิร์นฮิวกูได้เฟิร์น
ดึงเร็วดึงด่วนดึงด่วน
มันไม่ได้คิดจะอุ้มจริงๆหรอ
มันกลับไปแล้วดึงทันไหมน่ะ
ไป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 ทัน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 
มาแล้วมาแล้ว
อย่าล้ม
ทัน
ไม่ลุกไม่ลุกไม่ลุก
หมดกันนะ
ไม่ลุกไม่ลุกไม่ลุก
คิดว่าล้มหมด
ไอ้กูมาขอบแบบให้กูมาขอบแบบให้กูมาขอบแบบให้
ไปนะ
ซ้ายซ้ายบนเก้าเก้าแล้ว
ไอ้เฟิร์นก็ไปหามึง
เออเห็นแล้ว
ซ้ายบนประตูเก้าเก้าแล้ว
แซ่ไม่ลุกแซ่ไม่ลุก
มึงคานไปซ้ายบนดิเออมึงคานไปมึงคานไปประตูเลย
หาประตูตัวยากหาประตู
ไปไป
กลับมาป่ะน่ะ
เออกลับมา
กลับมากลับมากลับมาพี่เฟิร์นไม่บอกนะว่าทิ้งอ่ะ
ล้มแล้วนะล้มแล้วล้มอีกทีนะ
เดี๋ยวย่ากลับมาริวตรงไอ้ไอออสดิ
เออตามมาแล้ว
มึงมาล้มตรงประตูเลย
เออ
ยังไงก็ออกได้
<laughs>
เดี๋ยว
ออสไปออสไปออสไปล้มลงประตูได้ออสไปล้มลงประตูได้
ยังไงก็ออกได้ยังไงก็ออกได้
ได้ได้ได้
มึงถอดเสาไว้เลย
เออเออเดี๋ยวกูรอ
ถอนไว้เลยถอนถอน
เออ
ยังไงก็ทันด้วยเดี๋ยวเดี๋ยว
ถอนไว้เลยเดี๋ยวคาน้อง
ไม่ไหวแล้วคืนนี้
กูวิ่ง
อุ้มผมอุ้มผมสวยสวยสวย
เออเออ ไอไอเฟิร์นเห็นเห็นเสาป่ะเฟิร์นเสา
ถอนเลย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เสาทางขวาเนี่ย แอล ที อ่ะเฟิร์นเร็วเฟิร์
ยกล้อ
เห็นแล้ว
นถอน
ยกล้อ
เห็นแล้ว
ไอเฟิร์นถอนเฟิร์นถอนเฟิร์นถอนวางแน่วางแน่วางแน่
ยกยก ยกล้อ
บอง ไปไปไปออกออกออกไม่ได้
ไปที่อะไรบอกไม่ได้สัตว์
เอา
ฮิวก่อนฮิวก่อน เพื่อนเล่นก่อนนะเดี๋ยวฮิวก่อน
อยู่หน้าประตูอยู่หน้าประตูอยู่ ไอ้ยูพี่ก่อนยูพี่ก่อน
อ้าวอย่างนี้ก็เรียบร้อย
ยูพี่ก่อน
เฮ้ยว้าวกลับมาว้าวมาหน้าประตู
ไอ้มันวับมามันวับมานี่มันวับมานี่วับมานี่เฟิร์นมาแล้วมานี่
มันมาเอามาเลย แตกเย้เคแตกแบบปิงแตกแบบเป็นปิง
โอ้ย
ก็มาดินี่กูเข้าไปข้างในอีกทีนึงนี่
เข้าไปทำอะไรไม่มีคนช่วยนะฮะ
กูมีทานอสแค่นั้นแหละกูมีทานอสนี่มีทานอส
อะไรนะ มีแทงหลังเหรอ อ๋อ
ใช่เหรอ
เล่นจะได้
I got ดี เอส bitch <laughs>
เดี๋ยวผมลงไปคนเดียว
มันคิดว่ามันจะให้พี่กดสายยาก ไม่ได้ให้พี่กดสายยากทั้งหมด มันรั่วดีวะ
เหี้ย
ไอ้เสีย เอ็น ที ดิ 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 อะไร
หมายถึงกล่องอะ
ไอ้เสียมันเอาเฮียอะไรมา
กล่องม่วงมันถอนไว ก็ก็กล่องม่วงมันถอนไวไงพี่
Try hard and abuse more กูจะรั่วนะ
มันบอกว่าอะไรวะ
เราแบบว่า เราพยายามแบบว่าพยายามมาก
เอ้ยมันบอกว่ามันได้พันยูโรทัวร์นาเมนต์ว่ะ
ไม่มันหมายถึงว่าเพราะผมชอบ
ไม่ใช่
อะไรนะ
วิ่งในคอมแมทใช่ป่ะ
แบบว่าเออ
ว่าแบบเหมือนเราแข่งอะเออเราเล่นเหมือนเราแข่งอยู่
อ๋อ
แข่งทัวร์หนึ่งพัน
คอมคอนเนนิ่งนะ คืออะไรวะคำนี้ไม่เคยเห็น
แล้วไม่ แล้วไม่มี แล้วไม่มีใครใส่ไม้โอ๊กมาเลยอ่ะมีแค่คนเดียวใส่ไม้โอ๊กคืออะไรอ่ะฮัลโหล
ก็
โอ้
ทีม
ไม่ตอนแรกผมจะใส่ไงแต่ว่าลืม
มึงมึงเห็นไหมโอ๊คเมื่อกี้ไหมก็ ก็โหโคตรโคตรอันนี้เลยนะ โคตรห่างอะนะเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยโคตรห่างกันเลยสัตว์